เห็นไกลๆตรงนั้นคือสะพานแขวน ถ้าเดินข้ามไปฝั่งตรงข้ามเนี่ย ก็คือสวนภิรมย์ทาน จากสะพานแขวนนั่นนะครับ ถ้าเดินข้ามไปก็ไปถึงสวนภิรมย์ทานเลย ทุกวันจันทร์และอังคารตอนเย็นนะช่วงเย็นจะมีการจัดตลาดนัดอยู่เป็นประจำ ช่วงวันจันทร์ถึงอังคารตอนเย็นนะครับ ทุกวันอังคารแล้วก็ทุกวันจันทร์และวันอังคารตอนเย็น จาก นั่นที่เห็นไกลๆนะครับ นั่นทางถ้าตรงไปก็จะไปสะพานแขวนที่ไปศูนย์ภิรมย์ทาน อันนี้เราจะเดิน ไปตามเส้นทางที่บอกว่าจะเป็นลัดไปยัง เนี่ยจะข้ามสะพานข้างหน้าเนี่ย สะพานข้างหน้าสะพานพัฒนาภาคเหนือเนี่ย นะจากจุด เอาเป็นว่าประมาณการจากจุดเนี้ย จากจุดไอ้สะพานแขวนข้ามมาจาก ศูนย์ภิรมย์ทาน ข้ามมาฝั่งนี้ จากนี้นะครับข้ามจากเนี้ยแล้วข้ามมาฝั่งนี้เพื่อจะเดินไป สวนสาธารณะเขลางซึ่งตรงจุดนั้นนะมันจะมีเซเว่นอีเลฟเว่นสวนสาธารณะเขลางซึ่งเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นใหญ่ มีที่นั่งทานอาหาร คือนั่งทานอาหารได้ฟรีๆนะครับไม่มีเสียค่าอะไรเหมือน แต่ถ้าเป็นญี่ปุ่นนี่ก็เสียภาษีค่านั่งทานนะแต่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นตรงนี้นี่ไม่ต้อง เหมือนกับเซเว่นอีเลฟเว่นหลายๆแห่งที่เขามีที่นั่งทานในจุดที่เป็น สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ที่เราเดิน vlog ให้ดู vlog ให้ดู ผมชอบอ่านเป็น vlog เนาะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือ vlog V L O G vlog เนี่ยเขาจะออกมาวิ่งกันตอนช่วงเย็นๆนี่ออกมาเกือบทุ่มหนึ่งละ แต่ฟ้ายังสว่างอยู่ อันนี้ใช้ ความละเอียดอยู่ที่ 1080 พิกเซล 60 เฟรมต่อวิ 60 เฟรมต่อวิ ถ้าเดินไปเรื่อยๆจะผ่านร้าน มุมตรงนี้ร้านนี้นะครับ
แต่ ในส่วนของการเปิดไอ้ EIS หรือระบบกันสั่นนะเนื่องจากแสงเนี่ยถ้าเกิดมันมีแสงน้อยเนี่ยอาจจะทำให้ระบบกันสั่นเนี่ยทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับเพราะมันเป็นเวลาโพล้เพล้และเป็นเวลาเย็นแล้ว
อันนี้ แม่เลียบริมแม่น้ำวังแม่น้ำวังไหลไปทางทิศตะวันตกแต่เราเดินขึ้นเหนือ น้ำจะไหลไปทางใต้ทางใต้นะครับทางใต้ น้ำจะไหลไปทางใต้แต่เราจะเดินขึ้นไปทางเหนือ ใกล้ถึงสะพานละ ไม่ถึง2 นาที ถ้าเราคำนวณง่ายๆจากสะพาน เนี่ยนะครับนะจากสะพาน ทางด้านนู้นนะครับ เห็นไหมเห็นไฟไกลๆนะครับ จากสะพานทางด้านนู้น นี่เราหยุดเป็นระยะระยะให้ดู จากสะพาน เห็นไหมครับ จากระยะจากสะพานทางด้านนู้นนะ เนี่ยสะพานทางด้านนี้เห็นไหมครับ ปกติตอนเย็นๆเขาจะไม่ปล่อยหมาออกมานอกบ้านนะเพราะว่าเขารู้ว่ามันจะมีคนออกมาออกกำลังกาย ซึ่งจะเป็นอันตรายถ้าเกิดใครเลี้ยงหมาไว้เนี่ยนะครับก็จะไม่ปล่อย เพราะตอนช่วงเย็นๆนะ มันจะมีทั้งรถวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็ มันจะมีคนออกมาออกกำลังกายกัน โดยเฉพาะในช่วงวันศุกร์ ตอนเย็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เอาละครับเราจะขึ้นสะพานตามที่บอกไว้ ครับนี่สะพานพัฒนาภาคเหนือ นะ มันน่า อีกหน่อยถ้ามีคนใช้มันก็จะมีไฟเองอ่ะอันนี้มันไม่มีไฟเพราะมันไม่มีคนใช้ มา vlog ให้ดูมา vlog ให้ดูนี้เพื่อให้ อย่างน้อยก็ให้ทางผู้ที่เกี่ยวข้องอ่ะได้เห็นด้วยว่า มันมีเส้นทางที่ไม่จำเป็นจะต้องมาเดินตามริมถนนซึ่งไม่มีฟุตบาท นะครับ เนี่ย เห็นไหมถึงแยกเขียวไฟเขียวไฟแดง เราจะขึ้นมาแล้ว ครับ
ถ้าเป็นสุภาพสตรีแนะนำให้มาก่อนเวลา1
ขึ้นมาบนสะพานแล้ว
ทุ่มดีกว่านะครับนะเพราะเดี๋ยวมันจะมืดเกินไป แล้วมีหมาด้วยเขาปล่อยหมามาหรือเปล่าเนี่ย
นี่ก็เดินไปเรื่อยๆ เนี่ยเดินไปเรื่อยๆบนสะพานนี้ แม่น้ำวัง ถนนที่เรามา ถนนที่เราเดินมา แล้วมาขึ้นสะพานตรงนี้นะครับ นั่นแม่น้ำวัง ฝั่งนู้นจะมีร้านอาหารอยู่เยอะ ยิ่งถ้าเป็นในช่วงวันจันทร์เย็นวันจันทร์กับวันอังคารก็จะมีตลาดนัดสวนภิรมย์ทานจะมีร้านอาหาร แล้วก็ร้านขายเครื่องดื่มอะไรพวกนี้เยอะมากนะครับทุกๆเย็นในช่วง วันจันทร์กับวันอังคาร ทุกเย็นวันจันทร์วันอังคารนะครับตลาดนัดสวนภิรมย์ทาน ครับจากสะพานเห็นไหม อันนั้นสะพานออเรนจ์ ตรงข้ามนั่นคือสะพานออเรนจ์สะพานที่เราอยู่นี่คือสะพานพัฒนาภาคเหนือ นี่ ผมใช้รองเท้า เดินสบายหน่อยรองเท้านวดเท้าเนี่ยนะ มันเป็นรองเท้าที่มีปุ่ม เนี่ย มีปุ่ม นวดเท้าได้ โอ้นี่เขานั่งกิน สะพานพัฒนาภาคเหนือ นี่เราเป้าหมายคือเราจะเดินไปเซเว่นอีเลฟเว่น ไปหาอะไรกิน ตอนเย็นๆ อันนี้ถนนฝั่งบ้านดงแล้วนะครับ ถนนเส้นนี้ ที่เห็นรถวิ่งนั่นแหละรถลงมาเนี่ยเห็นไหม รถก็ลงมาทางด้านนี้ได้ทั้งสองข้างมันจะมีถนน ทั้งสองข้างมันจะมีถนน ตรงนี้ก็จะมีถนนครับ แต่เป็นถนนสำหรับเดินมากกว่ารถวิ่งมาไม่ได้ ไม่เห็นร้านนัชชาฟลาเวอร์ นะเห็นไหม เนี่ยถนนเส้นนี้ก็ รถลงได้นะครับทั้งรถเครื่อง แล้วก็รถยนต์แล้วก็คนเดิน นะครับ ไปทาง นั้นได้ สวนภิรมย์ทานได้ จะมีร้านดนตรีอยู่ ร้านโรงเรียนสอนดนตรี โรงเรียนสอนดนตรีอยู่ตรงนี้ เวลามาตรงนี้พาร์ทมาตรงนี้ต้องระวังด้วยรถเขาจะวิ่งลงตรงนี้นะครับ นี่ต้องพาร์ทตรงนี้ระวังด้วย รถจะวิ่งลงไปยังสวนภิรมย์ทานตรงนี้ ก็กล้วยปิ้งลำปางเจ้าเก่าแก่ เดินเดินนะไม่ต้องข้ามถนน ถ้ามาจากจุดที่แนะนำนะครับไม่ต้องข้ามถนนเลย อันนี้สำหรับคน แนะนำสำหรับคนต่างจังหวัดนะครับ หรืออาจจะรวมถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็ได้รวมทั้งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ก็สามารถที่จะเดินตามรูทนี้ได้ เปิดระบบแปลภาษาด้วยนะครับถ้าชาวต่างชาติอ่ะ อันนี้ขายสังฆภัณฑ์ ทางศาสนานะครับ เนี่ยไปถึงเค้ก ฮอกไกโด แล้วจะ มีตู้ ATM อยู่ตรงนี้ของกรุงไทย อยู่ตรงที่ข้างเค้กฮอกไกโด ลำปางเช็คทอง ตรงนี้ก็เลยเริ่มมีร้านอาหาร นี่เรายังไม่ได้ข้ามถนนนะครับเนี่ย ถ้าเดินไปตามจุดที่บอกแล้วนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องข้ามถนนเลย เดิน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 ไปเรื่อยๆถัดตรงฝั่งตรงข้ามอันนี้คือร้านอะไรเนี่ย ร้านง่ายๆชาบู ร้านง่ายๆชาบู นี่ร้าน มุมสูงปลาเผา ยังไม่เปิด ตรงข้าม วัดดำรงธรรม ลำปางกุ้งซิ่ง นี่อาหาร ลำปางกุ้งซิ่งกุ้งเป็นที่จะมีการเผากุ้ง ถ้าสนใจเชิญได้ นี่เล่นไข่สุกี้โบราณ ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์นะเล่นโอ้ โซเอาแล้วหมดแล้ว วัดที่เห็นนี่คือวัดดำรงธรรมนะครับ ฝั่งตรงข้าม มาถึงสวนสาธารณะเขลางฝั่งตรงข้าม ติดกับวัดดำรงธรรม แล้วก็เซเว่น นะฮะ สวนสาธารณะเขลาง
ตามรูทนี้จาก สะพานแขวน หน้าเคนเนตนะหรือสะพานแขวนข้ามไปสวนภิรมย์ทานนะ แล้วก็มายังเซเว่นเนี่ยเดินแบบชิลๆสบายๆเลยนะครับไม่น่าเกิน7นาทีให้รับประกันไม่เกิน7นาที
เซเว่น ดูนะครับ ATM นั่นคือ ก็จะมีอาหารของกินเยอะ ถ้าเดินไปตัดไปทางสวนนาเขลางก็จะเข้าสู่ตลาดอัศวินทันที โอเคครับ ขอหาอะไรกินก่อน โออิชิ